อยู่จะเอาใบใบบัวมาพับกันนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเดินเขาดูเขาเดินอ่า นี่นะครับ ก็ นี่นะครับนี่นะครับ เป็นตัวหนอนเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับอ่านี่นี่ เป็นหนอนผีเสื้อกลางวันนะครับหนอนผีเสื้อกลางวันตัวใหญ่ หนอนแก้ว สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาจะมา อ่าแนะนำเกี่ยวกับ โรคโรคบัวนะครับโรคบัวช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะมีอ่า อ่าหนอนหนอนพับใบบัวนะครับช่วงหน้าฝน ซึ่งมันจะเจาะกินและใบบัวเสียหายเสียหายทั้งอ่างเลยนะครับ ก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับมาวางไข่ระยะการฟักไข่เป็นตัวหนอนและเป็นดักแด้ใช้เวลาเจ็ดวันนะครับ เขาก็จะเป็นตัวผีเสื้อดังเดิมวงจรชีวิตเขาเจ็ดวันนะครับ อ่านี่นะครับเขาก็จะมาทำลายใบบัวนะครับ อ่าผีเสื้อกลางคืนนะครับเขาจะมาไข่กลางคืนนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวหนอนนี่นะครับ นี่นะครับ เขาก็อยู่อยู่ อ่าผีเสื้อจะมาไข่ไว้แล้วก็ จะกลายเป็นดักแด้เป็นตัวหนอนนะครับ วงจรชีวิตจะใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ ก็จะทำลายใบบัวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะเจาะทำลาย ใบบัวจนเสียหายเลยนะครับ วิธีการก็คือ ถ้าเราไม่พ่นยาเราเด็ดทิ้งนะครับเด็ดทิ้ง เขาก็จะลุกลามไปที่ใบอื่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผีเสื้อเขาจะวางไข่ไว้ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็จะ เยอะมากแล้วครับ เดี๋ยวลุงยาก็จะ แนะนำตัวยาที่จะมาฉีดพ่นรักษา ใบบัวนะครับ อ่ะ ไปกันนะครับ อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆ เป็นยา อ่าเป็นสาร อ่าเนี่ยลุงยาเขียนไว้ในบอร์ดนี้นะครับ ก็อันแรกก็เป็นยากันรานะครับถุงนี้นะครับ เป็นยาเนี่ยนะครับถุงนี้ อ่าเป็นยากันรานะครับชื่อสามัญ อ่า Carbaryl แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยากันโรค อ่าราน้ำค้างราดำนะครับโรคเน่านะครับโรคจุด Carbaryl แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะนี่นะครับยากันรา ชื่อสามัญเขา Carbaryl ส่วนชื่อการค้าแล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ส่วนอันนี้ก็ เป็นยาฆ่า อ่าฆ่าหนอน อ่ากำจัดแมลงนะครับ เพลี้ยอ่อนแล้วก็หนอนหนอนพับใบนะครับ ซึ่งเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อเนาะ นะครับ อ่าชื่อสามัญก็ อ่าอะเมติงอะเมตเดี๋ยวลุงยา อาบาเมติกนะครับอาบาอาบาเมตินเมตินอ่าหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเป็นยาที่ อ่าใช้ ใช้ได้ผลมากเลยนะครับ ตัวนี้อ่าส่วนชื่อการค้าเขาก็อันนี้นะครับ ชื่อการค้าเนาะ ชื่อสามัญก็เป็นอาบาเมตินนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เขาดูตัวหลังนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะชื่อสามัญดูตัวนี้นะครับอาบาเมตินนี่นะครับ อ่าตามจังหวัดต่างๆ ชื่อชื่อทางการค้าจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เราดูที่ชื่อสามัญเนาะ อาบาเมติน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ อ่ะก็ อ่ะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าช่วงหน้าฝนนี้จะมีพวก อ่า อ่าหนอนหนอนพับใบนะครับ ส่วนส่วนหน้าหนาวเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็นเพลี้ยเพลี้ยอ่อนที่เกาะเกาะตามยอดแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงครับ ตัวนี้จะใช้ได้ผลมากเลยนะครับ ก็น้ำสิบห้าลิตรประมาณนะครับลุงยาก็กะไม่ถูก ประมาณสิบห้าลิตรนะครับกระป๋องนี้อ่าเราก็ใช้หนึ่งฝานะครับ อ่ะหนึ่งฝานี่เลยครับหนึ่งฝาของขวดนะครับ ลุงยาก็ไม่รู้กี่ซีซีแต่ใช้หนึ่งฝาเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ ตัวยาจะออกสีขาวนะครับ อ่ายากันรานะครับ คาบาริลแปดห้านะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าฝานี้ประมาณร้อยซีซีนะครับ แต่ลุงยาใช้แค่สามสิบซีซีนะครับ นี่นะครับหนึ่งในสามเนาะ นี่นะครับ แล้วก็เทลงไป อ่ะ เดี๋ยวลุงยามัดปิดก่อนนะครับ นะครับ เติมน้ำให้เต็มเนาะ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ลุงยาลอง ตอนลุงยาเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ ลุงยาก็ มาฉีดยาพ่นเหมือนกัน <laughs> แต่ทำเล่นๆนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ ยานี้เป็นเป็นยาอันตรายนะครับ เราจึงต้องใช้อุปกรณ์ และก็เซฟต่างๆนะครับ ก็ช่วงนี้โรค หนอนพับใบจะเยอะมากครับทำลายใบบัวลุงยา ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆสวนบัวได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราใช้ ยาอะไรในการฉีดพ่นนะครับอ่านี่นะครับใช้อยู่สองตัวนะครับ เป็นยากันรา Carbaryl แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ยา Abamectin ฆ่า กำจัดแมลงเพลี้ยอ่อนหนอนพับใบผีเสื้อกลางคืนนะครับสองตัวนี้ลุงยาใช้มาตลอดนะครับได้ผลมาก ระยะก็ ยี่สิบ วันหรือมีโรคเข้าเราก็ฉีดพ่นนะครับ อ่ะเต็มแล้วนะครับ อ่ะเต็มแล้วลุงยาก็ใช้อันนี้ อันนี้ตวงใส่นะครับ อ่ะครับเดี๋ยวลุงยาปิดน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวไปฉีดกันนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ ฉีดตามใบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฉีด ไม่ได้ เดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะตายเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องเด็ดใบเนาะ ก็หนอนกินดอกนะครับ <laughs> มีหนอนกินดอก ก็ดอกนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับไส้แดง อ่ะนี่นะครับเป็นลูกไม้ไส้แดงนะครับ แต่ว่ากลีบยังไม่สวยนะครับกลีบ สีขาวเปลี่ยนชมพูนะครับแต่กลีบเขายังไม่สวยเนาะนี่นะครับ ก็ ยานี้จะมีฤทธิ์ดูดซึมนะครับ อ่าไม่ไม่ต้องจับใบพลิกขึ้นมานะครับเราฉีด ฉีดข้างบนเนี่ยยาก็จะซึมลงไป อ่า ซึมลงไปหาหนอนพับใบที่อยู่ใต้ใบนะครับเป็นยาดูดซึมเนาะ นี่นะครับ ประมาณพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะ อ่านี่นะครับนี่นะครับหนอนจะอยู่จะเอาใบใบบัวมาพับกันนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเดินเขาดูเขาเดินอ่า ก็ประมาณพรุ่งนี้เช้าก็จะขึ้นอืดเลยนะครับ เป็นยาดูดซึมโดยเฉพาะนะครับ ยานี้ก็จะฆ่าทั้งไข่ ทั้งตัวอ่อนแล้วก็ตัวแก่นะครับ <laughs> ลุงยาฉีดโดน ฉีดโดนโดนหนอนนะครับไหนอะไปไหนแล้ว นี่ <laughs> เดี๋ยวลุงยาล้างหน่อยนะครับ <laughs> ล้างหน่อยล้างหน่อย อ่านี่นี่ เป็นหนอนผีเสื้อกลางวันนะครับหนอนผีเสื้อกลางวันตัวใหญ่ หนอนแก้ว <laughs> ปล่อยให้เขากินไปต่อนะครับเดี๋ยวลุงยาล้างใบหน่อย นี่ครับนี่นะครับ นี่ครับ <laughs> ปล่อยให้เขากินไปนะครับเพราะใบใบเราเยอะ จะได้เป็นผีเสื้อสวยๆนะครับ พรมน้ำนิดนึง ล้างใบล้างใบ ก็ <laughs> มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่นะครับ ยากันเชื้อรานะครับ ชื่อสามัญ Carbaryl แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันเชื้อรานะครับ ราโรคราน้ำค้าง โรคเน่า โรคใบจุด ใบ โรคใบจุด โรคเน่านะครับ เป็นยากันรา ชื่อสามัญนะครับ Carbaryl แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนชื่อการค้านั้นอ่าแล้วแต่นะครับ แล้วก็สารกำจัดแมลงเพลี้ยอ่อนหนอนพับใบผีเสื้อกลางคืนนะครับ ชื่อยาสามัญ Abamectin หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับบัว ถ้าอ่าอ่าถ้าสารออกฤทธิ์มากกว่านี้ใบบัวจะไหม้นะครับ ก็ขวดละอ่าร้อยกว่าบาทนะครับร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบส่วนอันนี้ก็กิโลละประมาณแปดสิบนะครับอ่ะก็สองตัวนี้อ่าเราต้องฉีดนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ฉีดใบบัวเสียหายเลยนะครับ ยิ่งช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีเพลี้ยอ่อนมาเกาะที่ยอดดูดน้ำเลี้ยงอ่าจนแห้งนะครับ แล้วก็ ถ้าเราฉีดพ่นในใบบัวก็จะสะอาดไม่มีเชื้อโรคไม่มีหนอนพับใบมาทำลายใบบัวเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็อ่า <laughs> ลุงยาก็นำเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับ เคยออกคลิปไปรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่มีสาระอะไรเนาะ <laughs> ไม่มีเครื่องมือป้องกันเลยนะครับ เพราะยาตัวนี้เป็นอันตรายต่อผิวหนังมาก เดี๋ยวลุงยาเสร็จแล้วลุงยาก็จะไปอาบน้ำอ่าชำระร่างกายใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยานานาจิตตังด้วยนะครับ ก็จะมีพันธุ์บัวยักษ์อ่าพันธุ์สีใหม่ๆที่ลุงยาอ่าผสมเกสรแล้วก็เพาะออกมาให้ดูให้ชมเรื่อยๆเนาะขอบคุณมากๆนะครับไปแล้ว